ถ้าจะแก้ให้ตรงจุดจริงๆเนี่ยมันต้องแก้ที่รายได้หรือต้องแก้ให้พวกเราเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยพูดทุกเวทีนะคะว่าพระเอกของเราคือวัคซีน
อืม เรามาติดตามนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจมหภาคการประเมินนะครับว่าสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรนะครับอยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผอ.ดร.ชยาวดีชัยนันท์ผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดรชยาวดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ยินชัดเจนนะคะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ แบงก์ชาติประเมินยังไงบ้างคะ กับผลกระทบของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในรอบนี้ รัฐบาลต้องกลับไปใช้มาตรการที่เข้มงวดขึ้นนะคะ คล้ายๆกับเดือนเมษายนที่ผ่านมาเลย เรามองว่าเศรษฐกิจเดิมที่คาดว่าจะโตเท่าไหร่ แล้วก็ล่าสุดเรามีการเตรียมปรับประมาณการยังไงบ้างคะ
ค่ะต้องเรียนว่าเมื่อกี้คุณวิทย์ได้เล่าไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะจะขออนุญาต
อืม
เรียนเพิ่มเติมนิดนึงว่าปีที่แล้วปีปีที่แล้วเนี่ยเราโตหดตัวนะคะก็คือลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าณเดือนมิถุนายนเนี่ยล่าสุดที่เราประเมินไว้เนี่ยคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยจะโตร้อยละ หนึ่งจุดแปด นะคะแต่ต้องเรียนว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยมันยังไม่มีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าที่ชัดเจนขนาดนี้นะคะแล้วก็มาตรการในแง่ของการเข้ามาควบคุมการระบาดเนี่ยไม่ได้รุนแรงขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อวานมันก็เลยมีการคุยกันถึงเรื่องของผลกระทบเพิ่มเติมนะคะอย่างที่คุณวิทย์เรียนไปตอนต้นว่า ในแง่ของ good case bad case ก็คือ upper lower เนี่ย
อืม
มันขึ้นอยู่กับความยืดเยื้อของตัวมาตรการนะคะแล้วก็มาตรการจะยืดเยื้อหรือไม่เนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับประสิทธิผลแล้วก็อัตราการที่ เราสามารถที่จะดูแลการแพร่ระบาดได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปดูตัวโมเดลที่ทาง คุณหมอเนี่ยได้ทำกันมานะคะแล้วก็เห็นว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะดูแลการระบาดได้นะคะให้ให้ดีขึ้นจากตอนนี้ไปเนี่ย
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็น good case แล้วนะคะแล้วก็สามารถที่จะเปิดได้เร็วขึ้นนะคะฉะนั้นผลกระทบก็จะน้อยหน่อยนะคะ
อืม
ก็คือ ศูนย์จุดแปด ที่คุณวิทย์เรียนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยืดเยื้อนะคะเราอาจจะดูแลได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเราดึงการออกเราดึงมาตรการออกเนี่ย ในแง่ของการระบาดอาจจะกลับมาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นมาตรการก็ดูเหมือนอาจจะต้องยืดเยื้อออกไปหรือแม้มาตรการจะไม่ยืดเยื้อเท่าไหร่แต่ประชาชนเองก็อาจจะยังไม่มีความมั่นใจแล้วอาจจะต้องล็อกตัวเองอยู่ที่บ้านได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้ากรณีนี้เนี่ยเรามองว่าความยืดเยื้ออาจจะอยู่ไปจนถึงปลายปีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยสูงถึงประมาณร้อยละสองนะคะแต่อย่างไรก็ดีขออนุญาตเรียนว่าเราจะไม่ ไม่อยากให้ไปลบ หนึ่งจุด ศูนย์จุดแปด จาก หนึ่งจุดแปด ที่เราพูดหรือ สอง จาก หนึ่งจุดแปด แล้วไปคิดว่าเศรษฐกิจจะติดลบหรือเปล่านะคะเพราะว่าต้องเรียนว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ในกรณียืดเยื้อกับยืดเยื้อมากกับยืดเยื้อน้อยเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วมันอาจจะมีตัวแปรอื่นๆทางเศรษฐกิจต้องเรียนว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันเมื่อกี้คุณเฟิร์นก็เล่าเรื่องของมาตรการภาครัฐนะคะว่าอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ในแง่ของการส่งออกเองต้องเรียนว่าดีต่อเนื่องนะคะข้อมูลล่าสุดก็ออกมาค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเรายังมีเครื่องยนต์อีกสองเครื่องยนต์ของเศรษฐกิจนี้ที่จะมาขับเคลื่อนนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของการประเมินภาพเนี่ยในต้นเดือนสิงหาคมนะคะเราจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเข้าไปประเมินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะมีการปรับประมาณการได้ในระยะต่อไปนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตให้ติดตามรับฟังต่อไปนะคะว่าว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ครับดรครับทีนี้เรามองไปข้างหน้ากันบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้ที่ผ่านมาเรามีการใช้ทั้งมาตรการการคลังมาตรการการเงินพอสมควรทีเดียวในการที่จะรักษาทรงทางเศรษฐกิจของบ้านเราไว้ในแง่ของข้อเสนอของธปท.เองนะครับมองว่ามีความเพียงพอหรือไม่และอย่างไรและถ้าต้องการจะประคองเศรษฐกิจให้ดีกว่านี้ท่ามกลางการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็น lower case หรือ upper case มีสิ่งใดต้องเติมเต็มเพิ่มเติมเข้าไปจากมุมมองของการคลังและการเงินบ้างครับ
ต้องเรียนว่า ในแง่ของปัญหาดีกว่าปัญหาที่เราเจอกันตอนนี้กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มันถูกกระทบจากมาตรการการคุม การแพร่ระบาดทำให้รายได้ของประชาชนหายไปนะคะรายได้ของธุรกิจหายไปเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ให้ตรงจุดจริงๆเนี่ยมันต้องแก้ที่รายได้หรือต้องแก้ให้พวกเราเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยพูดทุกเวทีนะคะว่าพระเอกของเราคือวัคซีนนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยจะทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วถามว่าตอนนี้เนี่ยระหว่างที่เรารอวัคซีน เราทำอะไรกันดีนะคะพี่น้อง
อืม
อืม
ประชาชนทุกคนหรือธุรกิจเนี่ยเรามีส่วนร่วมในการที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติให้เร็วที่สุดอย่างเมื่อกี้ที่คุณเฟิร์นบอกก็คืออยู่บ้านนะคะแล้วก็ระมัดระวังตัวไม่ให้การแพร่ระบาดเนี่ยมันกระจายออกไปแล้วไปกดดันเอ่อ capacity ของสาธารณสุขในอนาคตนะคะทีนี้ระหว่างนี้เนี่ย ที่ต้องเยียวยาอย่างเมื่อกี้ที่คุณวิทย์เรียนถามก็คือมันมีเรื่องของทางนโยบายการเงินนโยบายการคลังนะคะขออนุญาตเล่าสั้นๆนโยบายการเงินเนี่ย จริงๆธนาคารแห่งประเทศไทยมีสองส่วนนะคะนโยบายการเงินก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งเราดูแลให้ภาวะการเงินเนี่ยผ่อนคลายมาตั้งแต่ระบาดแรกๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ต้องเรียนว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยเนี่ย ต่ำที่สุดในประวัติการนะคะแล้วก็ต่ำที่สุดในภูมิภาคอันนี้เพื่อต้องการให้ภาวะการเงินเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจ
อืม
ของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้น ในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนก็อ่อนค่าด้วยอันนี้จะช่วยประคับประคองไปได้ระดับหนึ่งนะคะอย่างไรก็ดีอัตราดอกเบี้ยจะต่ำจะสูงอย่างไรเนี่ยประเด็นก็คือสภาพคล่องที่มันเยอะถามว่าเยอะไหมเยอะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยมันต่ำแปลว่ามันมีของเยอะแต่ของเหล่านี้มันไม่ไปในที่ที่ควรจะต้องไป
โอเค
มันไม่ไปในมือของคนที่เดือดร้อนเพราะฉะนั้น อีกหน้าที่หนึ่งของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยในการที่จะให้สภาพคล่องเนี่ยมันกระจายไปให้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีในเรื่องของการให้สินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำหรือที่ปีที่แล้วเรียก soft loan และปีนี้เรียกสินเชื่อฟื้นฟูที่เราปรับให้เหมาะ
ค่ะ
แล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็
อืม
ถามว่าสถาบันการเงินเฉพาะกิจเขาก็พยายามทำเช่นเดียวกัน นะคะในขณะที่ทางการคลังเนี่ยอย่างที่เรียนว่ามาตรการทางการคลังสามารถเยียวยาได้ตรงจุดเลยปัญหาคือรายได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมาตรการทางการคลังเยียวยารายได้ได้กระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชน
อืม
แล้วก็ทำให้ธุรกิจมีรายได้ได้ อันนี้เป็นส่วนสำคัญ ถามว่าเพียงพอไหม ต้องบอกว่าภายใต้สถานการณ์ที่มีความรุนแรงเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็มันยืดเยื้อมาจะสองปีแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะเพียงพอที่ทำให้เรากลับไป
อืม
สู่ภาวะปกติได้ดังใจที่เราอยากจะไปนะคะ แต่ถามว่าในแง่ของความพยายามของทางภาครัฐ แล้วก็ของภาคเอกชนเองเนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ดีที่สุด แต่สิ่งที่ อยากที่จะเสนอแนะก็คือว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะใช้มาตรการทางการเงินหรือมาตรการทางทาง ทรัพยากรมีจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันไปในที่ที่มันต้องการ ช่วยเหลือให้ตรงจุดก่อน อันนี้มันจะทำให้เราจะช่วยกันสามารถประคับประคองเศรษฐกิจไว้ได้นะคะ
หลายคนถามถึงมาตรการของแบงก์ชาติเหมือนกันนะคะ แอบ เอ่อ ขออนุญาตสอบถามเพิ่มอย่างเช่นเรื่องของกฎเกณฑ์นะคะ
อืม
ที่เคยระบุไว้ว่าจะต้องเป็นธุรกิจที่มีศักยภาพต่างๆเป็นต้นนะคะ
อืม อืม
หรือว่าเงื่อนไขที่เคยเขียนเอาไว้ตั้งแต่ตอนวิกฤตปี สี่สิบ ใหม่ๆเนี่ยนะคะ ตรงนี้เรามีโอกาสที่จะปลดล็อกเกณฑ์บางอย่างให้สถาบันการเงินเนี่ยเขาส่งผ่านความช่วยเหลือได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น หรือว่า
อืม
อย่างที่จะช่วยได้แบบวงกว้างมากขึ้นไหมคะในประเด็นนี้
ค่ะเข้าใจคุณเฟิร์นเลยนะคะ ต้องเรียนว่า ในแง่ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราดูว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมี soft loan ออกมา แล้วก็ soft loan เนี่ยเราให้ความช่วยเหลือไปประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนี่ย ต้องบอกว่า มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ เพราะว่าตอนที่เราออกแบบ soft loan เนี่ย เรามองว่าณตอนนั้นเลยเนี่ย เราก็มองว่ามันเหมือนอาจจะเหมือน เมอร์ส เหมือน ซาร์ส
ค่ะ
ที่มาแรงๆหายไปเร็วๆ เพราะฉะนั้น
อืม
ในแง่ของแพ็กเกจที่ออกมาเนี่ย มันมา address ไอ้ความเสี่ยงที่มันค่อนข้างสั้นนะคะ แล้วก็อยู่อยู่กับเราไม่ได้นานมาก แต่ว่าอาจจะรุนแรง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยเอง ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาของเอ่อของสินเชื่อเองเนี่ย มันเลยไปในแง่ที่อาจจะสั้นหน่อยนะคะ แต่ในกรณีพอเราเข้าใจในแง่ของความยืดเยื้อของสถานการณ์ความรุนแรงของสถานการณ์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสินเชื่อ
อืม
จาก soft loan เนี่ยมาเป็นสินเชื่อฟื้นฟู อันนี้เราก็มีการออกพรกใหม่ออกมา
ฟื้นฟูค่ะ
เพื่อให้สามารถจะดูแลความเสี่ยงที่มันเยอะขึ้นได้ ระยะเวลาของสินเชื่อเองก็ยาวขึ้นนะคะ จาก สอง ปีเนี่ยเป็น ห้าถึงสิบ ปีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นในแง่ของการปรับมาตรการให้สอดคล้องกับปัญหา
อือฮึ
และที่สำคัญเนี่ยภายใต้กฎหมายใหม่ ที่เราออกมาภายใต้พรกใหม่เนี่ยมันให้ความยืดหยุ่นเหมือนกันว่าถ้าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาตรการที่เราออกเนี่ยก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างเนี่ยทำงานกันหนักเหมือนกันว่าดูว่าเราจะสามารถปรับเปลี่ยนมาตรการในการที่จะช่วยให้ได้มากขึ้นยังไงในช่วงที่ผ่านมาไม่ใช่แค่เรื่องของสินเชื่อนะคะในแง่ของเกณฑ์ในการดูแลสถาบันการเงินเนี่ยเราก็ให้แรงจูงใจแล้วก็
อืม อะฮะ
support สถาบันการเงินให้เขาสามารถที่จะช่วยลูกหนี้ทั้งผลักทั้งดันนะคะให้เขาช่วยลูกหนี้ได้มากขึ้นก็จะเห็นมาตรการที่มันออกมาอย่างต่อเนื่องพอสมควรเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เราก็พยายามทำงานกับสถาบันการเงินอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ครับผอครับผมขอมาอีกจุดหนึ่งกันบ้างเพราะว่าดูแล้วทุกคนจะมองว่าส่งออกนั้นเป็นพระเอกของปีนี้เป็นเครื่องจักรที่ยังเดินเครื่องอยู่นะครับในฐานะที่ผอดูเศรษฐกิจมหภาคในส่วนนี้เองหลายคนก็บอกมันก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันผอประเมินเรื่องของความเสี่ยงและ prospect ของตัวการส่งออกของปีนี้ยังไงไว้บ้างครับ
ค่ะต้องเรียนว่าการส่งออกเนี่ยจริงๆเขาเป็น upside surprise ก็คือสร้างเซอร์ไพรส์ให้เราตลอดเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยเขาเติบโตแล้วก็ฟื้นตัวได้ดีต้องบอกว่าประเทศหลายๆประเทศที่เป็นประเทศคู่ค้าใหญ่ๆของเราเนี่ยได้รับวัคซีนค่อนข้างเยอะแล้วเพราะฉะนั้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเขากลับมาแล้วรายได้เขากลับมาแล้วเพราะฉะนั้นความต้องการสินค้าและบริการของเราเนี่ยมันกลับมาค่อนข้างเร็วนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเศรษฐกิจที่บอกว่า upside surprise คือมากกว่าที่เราคาดตลอดโตสูงกว่าที่เราคาดตลอดนะคะเราต้องปรับประมาณการขึ้นในเรื่องของการส่งออกในขณะที่อันอื่นเนี่ยเราปรับลงนะแต่ส่งออกเนี่ยปรับขึ้นนะคะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็น
อืม
เครื่องยนต์ที่สำคัญอีกเครื่องยนต์หนึ่งควบคู่ไปกับมาตรการทางการคลังนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเราก็กำลังดูอยู่ในเรื่องของผลกระทบต่อการระบาดระลอกใหม่กับประเทศอื่นๆนะคะซึ่ง พยายามที่จะดูเนี่ยก็ยังเห็นว่ายังไม่ได้มีผลกระทบมากนักเพราะอย่างที่เรียนว่าถึงแม้ว่ายอดติดเชื้อจะสูงเนี่ยแต่ว่าในแง่ของ hospitalization คือการป่วยหนักเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเร็วนักนะคะเพราะฉะนั้นความต้องการทางเศรษฐกิจของเขาเนี่ยยังมีอยู่การเติบโตของเศรษฐกิจเขายังมีอยู่นะคะในแง่ของความเสี่ยงที่เรามองเนี่ยตอนนี้อาจจะมีในเรื่องของการผลิตฝั่งเราเองในเรื่องของ supply ที่บอกว่ามีตั้งแต่เรื่องของ ตู้คอนเทนเนอร์ที่ขาดแคลนมาสักพักแล้วทำให้ต้นทุนการขนส่งสินค้าเนี่ยสูงนะคะมีเรื่องของการขาดแคลน chipset นะคะในหมวดของในหมู่ของยานยนต์นะคะแล้วก็ในเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดที่อาจจะ ตอนนี้เนี่ยจริงๆผู้ประกอบการไทยปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมองว่าถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการผลิตบ้างนะคะก็มองว่าสักปีหน้าเนี่ย ในแง่ของผลกระทบด้านด้านการผลิตเนี่ยก็อาจจะค่อยๆลดลงนะคะอีกตัวนึงที่เราพยายามจะดูอยู่ก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดในโรงงานนะคะเพราะอาจจะทำให้การผลิตเนี่ยอาจจะต้องหยุดชะงักไปนะคะซึ่ง
อืม
ถ้าเราดูอยู่ตอนนี้อาจจะยังส่งผลไม่ได้มากนักนะคะแล้วก็เป็นแค่ระยะสั้นค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราคิดว่าการส่งออกก็ยังจะน่าเติบโตไปได้ในปีนี้นะคะ
ค่ะ แล้วอย่างหนี้ครัวเรือนตอนนี้ที่สูงที่สุดในประวัติการณ์เลยนะคะ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เราประเมินตรงนี้ยังไง เพราะมันจะกลายเป็นชะงักติดหลัง แล้วก็กลายเป็นทำให้กว่าจะกลับขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ท่ามกลางรายได้ที่หดตัวลงแบบนี้ มี มีแนวทางไหมคะ ของแบงก์ชาติเองที่เตรียมจับตาประเด็นนี้เป็นพิเศษเนี่ยค่ะ
ค่ะเรื่องหนี้ครัวเรือนต้องเรียนว่ามีสองสองมุมนะคะมุมแรกอาจจะต้องไม่ใช่สองมุมแต่สองระยะคือระยะสั้นกับระยะยาวนะคะต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
ในช่วงนี้ประเด็นของปัญหาของพี่น้องประชาชนคือรายได้หายไปเพราะฉะนั้นทางเดียวที่เขาจะ สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้คือการกู้ยืมนะคะหลายๆหลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงหนี้ครัวเรือน
อือฮึ
เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นตัวเลขล่าสุดที่ค่อนข้างสูงเนี่ยต้องบอกว่ามันมีสองส่วนตัวตั้งกับตัวหาร นะคะตัวหารที่ต้องบอกว่า
อืม
จี ดี พี ปีที่แล้วหดตัวเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นมันมันก็เลยทำให้ตัวหารเนี่ยมันลดลงเพราะฉะนั้นสัดส่วนนี้มันเพิ่มขึ้นโดยโดยสูตรของมันอยู่แล้วนะคะถ้าเราไปดูตัวข้างบนนะคะคือตัวหนี้เองเนี่ยจะเห็นได้ว่าหนี้เนี่ยสูงขึ้นจากปีที่แล้วอย่างที่เรียนว่าเพราะคนเนี่ยกู้หนี้ยืมสินมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเราไปมองเทียบกับเดือนก่อนๆคือถ้าเรามองแรงส่งของหนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดมากขึ้นในการก่อหนี้ครัวเรือนเพราะว่าตอนนี้ฐานะการเงินเขาเนี่ยเป็นหนี้ไปหมดแล้วแล้วก็อาจจะไม่สามารถที่จะกู้ยืมได้เพิ่มเท่าไหร่นักนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่าปัญหามันมาจากทั้งมันมันมาจากด้านล่างก็คือเศรษฐกิจที่แย่ด้วยมากกว่านะคะอันเนี้ยเป็นปัญหาระยะสั้นที่ระยะสั้นถามว่าเรากังวลไหมเรื่องหนี้ครัวเรือนที่สูงเนี่ยถ้าประชาชนสามารถเข้าถึง
ค่ะ อือฮึ อืม
อืม
สินเชื่อได้นั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้แต่ในระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการแหละในการที่เมื่อออกจากวิกฤตนี้เนี่ยทำยังไงให้เขาสามารถบริหารจัดการหนี้ก้อนใหญ่นี้ได้เร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีมาตรการในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้สำหรับประชาชนที่เริ่มมีรายได้กลับเข้ามาเห็นแล้วได้รับการจ้างงานเพิ่มแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็สามารถจะรีบปรับโครงสร้างหนี้ได้เพื่อไม่ให้หนี้เนี่ยมันไปกองรอเราอยู่ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนว่าเรามีมาตรการนี้ควบคู่ไปด้วยแต่อย่างไรก็ดีในระยะนี้เราอาจจะอยากให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงสินเชื่อได้มากกว่าค่ะ
อืม ๆ ค่ะ อือฮึ ๆ ได้ค่ะ
อ่ะ ชัดเจนมากขอบพระคุณมากนะครับดรชยาวดีครับขอบพระคุณ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณนะคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นมุมมองจากทางแบงก์ชาตินะคะ ดร.ชญาวดี ชัยอนันต์นะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคธนาคารแห่งประเทศไทย ชัดเจนค่ะว่าจริงๆบ้านเราเดี๋ยวรอสิงหาคมนะคะ ว่าแบงก์ชาติจะปรับประมาณการอย่างไร คงต้องดูหลายมิตินะคะ ว่าจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนยืดเยื้อหรือเปล่า มาตรการรัฐจะมีเพิ่มเติมเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ รวมถึงรายได้ที่หายไปพระเอกสำคัญที่แบงก์ชาติบอกเสมอคือวัคซีนนะคะ แต่สิ่งที่บทบาทหลักก็คือเรื่องของดอกเบี้ย หรือว่านโยบายการเงินแบงก์ชาติก็ผ่อนคลายมาตลอดมีกฎเกณฑ์นะคะ แล้วก็ปรับแก้คงต้องจับตาดูนะคะว่าฝั่งนี้จะช่วยได้แค่ไหน เพราะว่าตามหลักเศรษฐศาสตร์ทราบกันดีอยู่แล้วว่านโยบายหลักเลยที่จะกระตุ้นได้ในวิกฤตก็คือนโยบายการคลังนะคะ แต่นโยบายการเงินก็ช่วยในเชิงของการผ่อนคลาย หรือแม้แต่ทำให้ต้นทุนทางการเงินต่ำลง แล้วก็ให้เพิ่มสภาพคล่องไปในระบบมากขึ้นนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ